อยากได้เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้คือน้าแกน่าจะลุน ไม้ไอ้เนี่ยก่อน ไม้ผุนะคะ อาจจะลุนไว้ข้างๆนี่ก่อนก็ได้ ข้างก่อนนี้ก่อน น่าจะ หรือแกจะลุนทิ้งแต่น่าจะยากนะตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้คือ รู้สึกจะเป็นกองดินใหญ่อยู่ น่าจะยาก น่าจะลุนให้หมดแล้วเดี๋ยวแกก็คงจะ ลากยาวๆแล้วเพราะเหลือตรงนี้ที่ต้องต้องลุนคือมัน ต้นยางล้ม ล้มเยอะเหมือนกันนะแปลงนี้พูดถึง แล้วต้นนี้ก็รกมากเลย นะคะเดี๋ยวให้น้าแกลุน นี่ล้มทีต้นนี้แต่ว่าเอียงละยังไม่ตายด้วยนะรู้สึกว่า เห็นยอดมันอยู่ แต่น้าบอกไม่น่าไว้ละ นี่ล้มนานแล้วผุเลย ต้องกวาดฝั่งนี้ให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวแกจะได้ลากยาวๆไป มารอตรงนี้แดดร้อน แดดดีดีวันนี้ แดดดีมากๆเลยค่ะ โอ้ ลากผูกมาแล้วแต่ว่า อ๋อน้าบอกระวัง โอ้ จริงๆมันไม่ใช่ตาย แต่ล่างมันผุหมดแล้วค่ะแล้วมันเอียงน้าก็เลยหลุนล้มซะ ลุนมาแล้วลุนกลับทำไมนะ มันติด ติดล้อไปนะคะตะกี้สงสัย อืม อือหือ แดดดีจังเลยค่ะ วันนี้เห็นลุงกับป้านี่เขาบอกว่าจะมาเบิกยางยังไม่มาเลยนะคะ ยางเพิ่งเริ่ม เพิ่งเบิก เนี่ยน้าแกไป นู่นเลยเดี๋ยวเรารอตรงนี้นะคะ เขาไปยืนข้างๆก็มองไม่เห็น ยืนก็เกะกะนะแกไปลากมา ไม้ล้ม มากองรวมไว้ตรงนี้เลยนะคะ ย้ายมุมค่ะย้ายมุม กวาดออกให้หมด ที่เหลือจะได้วิ่งยาวๆแล้วนะคะ เก็บ เหลืออีกเยอะนะคะอืมอีกเยอะเลย เกะกะนะ ขวางเลยทีนี้ ดูแกทำไงต่ออะค่ะ อ๋อเอาให้พ้นทางนะคะ ไปยังไงอะนะ หมุนเข้าหมุน วุ่นวายอยู่กับต้นนี้ต้นเดียวนี่แหละ อ๋อแกหักเลยนะคะ ถ้าหักได้มันก็ดี จะไม่เกะกะ โอเคหักแล้วจบ เรามารวบพวกนี้เข้าไปอีกทีนึงก็น่าจะจบแล้ว แล้วที่เหลือนะแกก็น่าจะเอ่อวิ่งยาวๆได้แล้วนะคะ ทีนี้ ไอ้การซอยของเรานี่เดี๋ยวไว้อีกทีนะคะ ต้องรอให้มันแห้งกว่านี้ก่อน เออ กวาดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้นาแกจัดการไปหลายนาทีแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เจียเก้าศูนย์ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามนะคะยักษ์ใหญ่เจียเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ